สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วย รากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่หก รู้จักพระคุณความรอด อี พี ที่สี่สิบหก ผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว ความรอดจะสูญหายได้ไหม ให้เรามาอ่านยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดถึงข้อที่สี่สิบ
สารพัดที่พระบิดาประทานแก่เราจะมาหาเรา และคนที่มาหาเราเราจะไม่ขับไล่เลยเพราะว่าเราลงมาจากสวรรค์ไม่ใช่เพื่อทำตามความประสงค์ของเราเองแต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามา และพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามานั้นก็คือ ให้เรารักษาทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบไว้กับเราไม่ให้หายไปสักสิ่งเดียว แต่ทำให้เป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระบิดาของเราที่จะให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและวางใจพระองค์มีชีวิตนิรันดร์ และเราเองจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย
ถ้าเราดูจากยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดถึงข้อที่สี่สิบ เราจะได้เห็น สัจธรรมความจริงสามด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่ง ในข้อที่สามสิบเจ็ดบอกว่าผู้ที่พระบิดาทรงประทานให้กับเรา ข้อที่สามสิบเก้า คนที่พระบิดาประทานให้กับเรา ข้อที่สี่สิบตามน้ำพระทัยของพระบิดา ฉะนั้น ผู้ที่ ได้ เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นราชกิจของพระบิดาผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจเรา ให้เราเห็นตนเองและไปหาพระผู้ช่วย ส่วนที่สอง เมื่อคนที่ไปถึงพระเยซูคริสต์ ข้อที่สามสิบเจ็ดบอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งเขา ข้อที่สามสิบเก้าบอกว่า พระบิดาให้พระเยซูคริสต์ไม่ให้สูญหายสูญเสียสักคนหนึ่ง ข้อที่สี่สิบบอกว่าผู้ที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระองค์จะให้เขาฟื้นคืนพระชนชีพเออฟื้นคืนชีพ พระองค์จะให้เขาฟื้นคืนชีพในวันสุดท้าย ฉะนั้นเราจะเห็นสามส่วนหนึ่ง ความรอดคือพระบิดาผู้ประทาน พระเยซูคริสต์เป็นเป็นผู้รับรองเป็นโครงการของเราและเราจะไม่ถูกทอดทิ้งเราจะไม่สูญหายเราได้รับชีวิตนิรันดร์เราจะฟื้นในวันสุดท้าย ตอนนี้เรามาดูว่า ความรอด ที่แท้จริง จะสูญหายไม่ได้ หนึ่ง ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบิดาได้ประกาศว่าบุคคลคนนี้ได้พ้นโทษแล้ว ให้เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ได้ได้ออกจากความตายสู่ชีวิตแล้ว ในยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ ถ้าเช่นนั้น พระเจ้าจะให้เขาไปตายอีกครั้งหนึ่งหรือ สอง ผู้ที่ได้รับความรอดหมายถึงผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาบังเกิดใหม่ และได้ประทับตาอยู่ในชีวิตของเขา และได้ สถิตอยู่ในของเขา เพื่อยืนยันว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าเขาเป็นคนของพระคริสต์ในโรมบทที่แปดข้อที่เก้า ผู้ที่ไม่มีพระวิญญาณก็ไม่ใช่เป็นคนของพระองค์แสดงว่าเขาไม่รอด แต่ผู้ที่รอดแล้วมีพระวิญญาณสถิตอยู่ในเขา และเป็น มัดจำว่าเขาเป็นคนของพระองค์แล้ว สาม ผู้ที่ได้รับความรอดชื่อของเขาถูกเขียนไว้ในสมุดแห่งชีวิต ฉะนั้น เมื่อเขียนขึ้นไปแล้วจะไม่มีวันลบออกอีกต่อไป ในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ห้าผู้มีชัยชนะชื่อของเขาจะไม่ถูกลบออกในสมุดแห่งชีวิตหมายถึงผู้ที่ มีชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตายเหนือมังซาตัง แล้วนั้น ชื่อของเขาอยู่ในสมุดแห่งชีวิตจะไม่มีวันลบออกอีกต่อไป สี่ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ประทานสิทธิอำนาจให้เขาเป็นบุตรของพระเจ้า ใน ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสอง ฉะนั้นในท่ามกลางลูกของพระเจ้ามีคนที่เข้มแข็งมีคนที่คนที่อ่อนแอ มีคนที่เชื่อฟังมีคนที่ไม่เคยเชื่อฟัง มีมีคนที่ ทำอะไรก็ดีแต่อีกคนหนึ่งอาจจะทำอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พี่น้องครับไม่ว่าจะอย่างไร เหมือนกับพ่อแม่คนหนึ่งมีลูกหลายคน มีลูกหลายลักษณะแต่ว่าลูกย่อมเป็นลูก ไม่ใช่ว่า เขาเขาทำผิดแล้วตัดพ่อตัดตาลูก ตัดพ่อตัดลูกออก หรือว่าประเทศหนึ่งประเทศใดบอกว่าคนนี้ถ้าไปติดยาต้อง ต้องไล่ออกจากประเทศ พี่น้องครับ ในโลกนี้ก็ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นแล้วพระเจ้าล่ะจะทำอย่างนั้นหรือ เมื่อพระองค์ประทานสิทธิให้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วนั่นเป็นสิทธิ จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีก ห้า ผู้ที่บอกว่าความรอดสูญหายได้ ขึ้นอยู่กับการตีความพระคัมภีร์ นั่นคือมุมมองของมนุษย์ ไม่ใช่มุมมองของพระเจ้า เราคงมีโอกาสที่จะพูดในเรื่องนี้ ในอนาคต หก ผู้ที่บอกว่าความรอดหายไปได้ ขึ้นอยู่กับการให้ความหมายของความรอดและการเข้าใจเรื่องความเชื่อ ความรอดคือ ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ และความบาปของเขาถูก ยกเสีย และเขาได้ออกจากความตายสู่ชีวิต หมายความว่าออกจากความตายครั้งที่สอง เขาจะไม่ถูกพิพากษาและไม่ถูกโยงเข้าไปในนรกบึงไฟ ความเชื่อที่แท้จริงคือ รู้ว่าตนเองเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสร้าง และรู้ว่าพระเจ้าเป็นบิดาของเราแต่เราไม่รู้จักพระเจ้า เราเป็น เด็ก กำพร้าในจักรวาลหาพ่อไม่เจอ และตนเองก็รู้ว่าตนเองเป็นคนบาปที่น่าสงสาร ที่ไม่สามารถชนะความบาป และ ทุก ทุกใจอยู่ในความบาป และหาทางออกไม่เจอ แต่เมื่อได้ยินข่าวประเสริฐแห่ง สัจจะความจริงของพระเยซูคริสต์ รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่ได้ทรงประทานความรอดให้กับเราตายแทนเรา และผู้นั้นกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา และมอบตนเองให้กับพระองค์ ในเวลานั้นบุคคลคนนั้น จะมีสันติสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นในจิตใจของเขา จะมีความชื่นชมยินดีว่าตนเองได้หลุดพ้นจากความบาปและความตายแล้ว และความรักความเมตตาของพระบิดาก็อบอุ่น ซาบซึ้งหวังซึ้งอยู่ในจิตใจของเขา และเขาก็มีความหวังใจต่อราชอาณาจักรราชอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้าอย่าง เต็มเปี่ยม และต่อไปนี้เขาไม่กลัวความตายอีกเพราะความตายเป็นเพียงแต่ หนทาง การกลับบ้าน หรือว่าบันไดการ กลับบ้าน เขารู้ว่าเขาได้ชีวิตนิรันดร์แล้วมีชีวิตมีสิทธิที่จะดำเนินอยู่กับพระเจ้าในสวรรคสถานสืบๆไปปีนี้ ฉะนั้น ในปัญหาเรื่องของความรอด มีเพียงแต่ว่าปัญหาคืออยู่ที่ว่ารอดหรือไม่รอด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ารอดแล้วความรอดจะสูญหายได้อีก ฉะนั้นไม่รอดก็คือไม่รอดรอดแล้วก็คือรอดแล้ว และผู้ที่ได้รับความรอดก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเขา ที่ถูกต้องไหม ในโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า ความเชื่อที่แท้จริงคือเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อหมายความว่าความเชื่อที่แท้จริงคือ เวลานี้เราเชื่อพระเยซูคริสต์และเชื่ออย่างนี้ตลอดไปนั่นคือความเชื่อที่แท้จริง สอง ในโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สองบอกว่า เวียนเสียแต่ท่านทั้งหลายเชื่อเฉยๆไม่งั้นท่านทั้งหลายจะรอด หมายความว่าเชื่อเฉยๆในที่นั้นหมายถึงความเชื่อที่ไม่มีเนื้อหาความเชื่อภายในความเชื่อของเขาจิตใจของเขาไม่มีพระเยซูคริสต์ แน่นอนว่าคงอย่างนี้ไม่รอด ยอห์นบทที่สองข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เวลานั้น ผู้คนที่เห็นพระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์ในกรุงเยรูซาเล็มก็มีคนมากมายไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ แต่ข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่า พระองค์ไม่เชื่อ พวกเขา หรือว่าแปลว่า ไม่ พระองค์ไม่ม้อหรือว่าพระองค์ไม่วางใจในพวกเขานั่นคือหมายถึงความเชื่อ เขาเชื่อพระองค์แต่พระองค์ไม่เชื่อเขาเพราะเขาเชื่อไม่จริง ฉะนั้นพระองค์รู้ไม่มีใครโกหกพระองค์ได้ใครเชื่อจริงใครเชื่อปลอมพระองค์รู้ ในมัทธิวบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบในเวลานั้นพวกซาดูสี ฟาริสีไปรับบัพติศมา จงบอกว่าท่านทั้งหลาย ต้องกลับใจจริงๆและให้เกิดผลตามที่สมกับการกลับใจ ไม่งั้นจะถูกเหมือนกับต้นไม้จะถูกตัดทิ้งแล้วเผาไฟ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ความเชื่อที่แท้จริงพระเจ้ารู้ ความเชื่อที่แท้จริงก็จะยืนยันด้วย ความเชื่อของเขาที่ตลอดไป ฉะนั้น ผู้ที่รู้จริงเชื่อจริง และประสบการณ์กับความรอดจริงๆชีวิตของเขาจะมีความสุขความชื่นชมยินดี และตลอดชีวิตเขาจะติดตามพระเยซูคริสต์และไม่มีใคร ที่จะทำให้เขาพลาดพลาดจากพระองค์แม้ว่ามีการข่มเหงมาถึงยอมตาย แต่ไม่ยอมปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นความ ความรอดที่ได้รับแล้วก็เป็น ก็รอดตลอดไป ใน โรมบทที่แปดข้อที่สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าบอกว่า ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะทำให้เราพลาดจากความรักของพระคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าความรอดสูญหายได้ ปัญหาที่ติดตามมาอย่างใหญ่หลวงไม่ว่าตัวตัวตัวผู้เชื่อหรือตัวตัวพระเจ้า เรื่องนี้เราจะมาไข้ควงในวันพรุ่งนี้ ผู้ที่ประกาศความรอดสูญหายได้ นั่นเป็นข่าวประเสริฐจอมปลอม นั่นเป็นความรอดที่จอมปลอม และนั่นเป็นการข่มขู่ผู้เชื่อ อีกด้านหนึ่ง ผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐว่าหลังจากได้รับความรอดแล้วคงทำบาปอย่างไรก็ได้ใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ นี่เป็นลัทธิเท็จ ที่สอนผิดๆ เพราะ คนที่เชื่อจริง ก็จะมีการกระทำ ที่แท้จริงออกมา ความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำแต่ผู้ที่รอดแล้วยิ่งต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ และรักพระเจ้าและใช้พระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับให้เรามีความสมดุลในเรื่องสัจธรรมแห่งความรอด และผู้ที่ได้รับความรอดแล้วให้เราชื่นชมยินดีอยู่ในความรอดของพระองค์ทุกๆวันและให้เราประกาศความรอดของพระองค์ทุกๆวัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ